PKRU ไหว้มุทิตาสักการะขุนเลิศโภคารักษ์ ต้นแบบของคนตงห่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ร่วมกับทายาทตระกูล ณ ระนอง จัดพิธีไหว้มุทิตาสักการะ ขุนเลิศโภคารักษ์ ต้นแบบของคนตงห่อ โดยมีนายวิบูลย์ชัย ณ ระนอง กรรมการสภามหาวิทยาลัย ดร.วิภาพรรณ คูสุวรรณ ประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.หิรัญ ประสานการ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.คาร พยุงพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ตลอดจนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต กรรมการสภาวัฒนธรรมตำบลตลาดเหนือ คณาจารย์ คณะผู้บริหาร บุคลากร นักศึกษา และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้ภายในพิธีดังกล่าว ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ พิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล แก่ขุนเลิศโภคารักษ์ การกล่าวคำสดุดีเชิดชูคุณงามความดี นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งเดินขบวนเข้าสักการะอนุสาวรีย์ขุนเลิศโภคารักษ์เพื่อความเป็นสิริมงคล ตัวแทนทายาทประกอบพิธีเสี่ยงทายด้วยไม้เสี่ยงทายสีแดง การเผากระดาษเงินกระดาษทองและกิจกรรมแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมเหมืองแร่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หิรัญ ประสานการ รักษาราชการแทนอธิการบดีกล่าวว่า การจัดพิธีไหว้มุทิตาสักการะขุนเลิศโภคารักษ์เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้านศิลปวัฒนธรรมความเป็นไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่นอันดามัน มีวัตถุประสงค์เพื่อรำลึกถึงขุนเลิศโภคารักษ์ ซึ่งมีชื่อเดิมว่าหลิม ตันบุญ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เป็นชาวจีนฮกเกี้ยนที่เดินทางมาเสี่ยงโชค ยังเกาะภูเก็ต ชีวิตเริ่มต้นด้วยความยากลำบาก เริ่มจากการเป็นกรรมกรหาบเหมือง รับจ้างขับเรือยนต์โดยสาร ขายไม้ฟืน เปิดร้านขายกาแฟ แต่ด้วยความขยันอดทนและซื่อสัตย์ มุมานะพยายาม จนกลายเป็นเจ้าของกิจการ ทั้งเป็นนายเหมืองแร่ดีบุก เป็นเจ้าของธุรกิจมากมาย เช่นโรงแรม ห้างสรรพสินค้า โรงภาพยนตร์ สถานบันเทิงเป็นต้น จึงถือได้ว่าเป็นเศรษฐีคนหนึ่งในเกาะภูเก็ต อย่างไรก็ดีกว่าที่ขุนเลิศโภคารักษ์จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้นั้น เส้นทางชีวิตต้องผ่านเรื่องราวมากมาย ด้วยชีวิตที่ประสบกับความยากลำบาก ครั้งหนึ่งได้อธิษฐานก่อนเสี่ยงทายเซียมซี เพื่อตัดสินใจว่าควรออกไปจากแผ่นดินภูเก็ตหรือไม่ แต่คำตอบที่ได้รับจากการเสี่ยงทายทั้งสามครั้งคือ อย่าไป สุดท้ายจึงตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่ และได้ทำกิจการเหมืองแร่จนเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จในที่สุด ขุนเลิศโภคารักษ์เป็นบุคคลที่ชอบทำบุญ ทุกเช้าก่อนไปทำงานจะตระเวนไหว้พระจีนตามศาลเจ้าต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีความขยัน อดทน มีเจตนารมณ์และอุดมการณ์แน่วแน่ ในการประกอบสัมมาอาชีพด้วยความสุจริต จริงใจ ขยัน อดทน เสียสละซื่อสัตย์ แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต ดังเหตุการณ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ต้องประสบภาวะวิกฤต โดนเค้นคำตอบจากทหารญี่ปุ่นเกี่ยวกับเอกสารลับสำคัญ ของบริษัททุ่งคาฮาร์เบอร์ บริษัททำเหมืองแร่ของชาวอังกฤษ ที่ทำการค้าด้วย โดยรักษาความลับ โดยไม่กลัวภัยอันตรายใดๆ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น บริษัททุ่งคาฮาร์เบอร์ จึงมอบที่ดินให้ทำกิจการเหมืองแร่เป็นของตนเอง ทำให้ชีวิตการงานของท่านเจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่อง และขุนเลิศโภคารักษ์ยังมีเจตนารมณ์อย่างชัดเจน ในเรื่องการตอบแทนบุญคุณของแผ่นดิน จึงคอยช่วยเหลือผู้ที่มีความทุกข์ยาก โดยได้บริจาคที่ดินส่วนบุคคลเพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์ในหลายๆแห่ง เช่น โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต โรงเรียนบ้านสปัมมงคลวิทยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต หรือวิทยาลัยครูในอดีต ขุนเลิศโภคารักษ์เสียสละที่ดินที่มีการทำเหมืองแร่ไปแล้วจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ ให้แก่ทางราชการ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เนื่องในโอกาสทรงครองราชสมบัติครบ ยี่สิบห้า ปี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ การบริจาคครั้งยิ่งใหญ่นี้เป็นการบริจาคครั้งสุดท้ายของชีวิต ก่อนที่จะเสียชีวิตด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ รวมอายุ เจ็ดสิบหก ปี ถึงแม้กายท่านจะจากไป แต่นามขุนเลิศโภคารักษ์ และคุณงามความดียังคงประทับแน่นอยู่ในผืนแผ่นดินเกาะภูเก็ตโดยเฉพาะ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตแห่งนี้ เพื่อเป็นต้นแบบแห่งความดีหรือคนตรงห่อที่ประทับอยู่ในใจของคนภูเก็ต และชาวราชภัฏภูเก็ตตลอดไป
ลูกลูกเสียบไว้ข้างในหน่อยลูกคนอื่นเพื่อนได้มาเนี่ยจะได้นั้นนะครับ เสียบในในเสียบในในครับ เสียบในในเลยลูก เสียบในในนะครับเสียบในในลูก ไอ้นี่อย่าใส่เลย
พร้อมครับหนึ่งสองสามครับอีกรูปหนึ่ง ขอบคุณครับ